สวยจริงคนนี้ เปิดวาร์ปนางเอกน้องใหม่ช่อง 7 ทำ FC หลงรักเพียบ เป็นอีกหนึ่งนางเอกของช่อง 7 ที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากสำหรับการ์ตูนณัฐฌาบุญปอง โดยก่อนหน้านี้เธอมีละครเล่นกับค่ายโคลิเซียมอินเตอร์กรุ๊ปประกบคู่กับพระเอกลูกรักช่องอย่างเข้มหัสวีร์ ซึ่งหลังจากที่ละครเรื่องนี้ได้ออนแอร์ไป บอกเลยว่าเรตติ้งก็ไม่ธรรมดา แถมยังทำละครติดตามชมทุกวันที่ละครออนแอร์เลยล่ะค่ะ สำหรับการ์ตูนณัฐฌาบุญปอง เคยผ่านการประกวด Miss Thailand World 2018 ติดท็อป 6 การ์ตูนณัฐฌาเกิดเมื่อวันที่ 19 เมษายน 2539 ปัจจุบันอายุเพียงแค่ 25 ปี โดย account Instagram ของช่อง 7 ได้โพสต์ภาพของการ์ตูน พร้อมแคปชั่นว่า ย้อนทำความรู้จักนางเอกน้องใหม่ #การ์ตูนณัฐฌา ทั้งหวานทั้งเปรี้ยว เธอคนนี้มีหลายมุมให้แฟนๆหลงรัก หลังจากนั้นต่างมีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ว่า น้องการ์ตูนสวยน่ารักมากๆได้ทุกลุคจริงๆ ลุคนี้คล้ายพี่นาว น้องการ์ตูนสวย น่ารัก รอสร้อยนาคีค่ะ น้องการ์ตูนน่ารักมาก รอติดตามทุกๆผลงานนะคะ อยากเห็นหลายๆผลงานของน้องการ์ตูน ไม่ว่าจะเป็นละครหรือถ่ายแบบก็ได้ ขอเยอะๆหน่อยนะคะช่อง 7 ปลื้มมาก สวยหวานคมเฉียบ การแสดงเนียน สมการรอคอย รอติดตามนะคะ ปังปังปัง